ครับ สวัสดีครับ แล้ววันนี้นะครับก็จะมาขอพูดคุยถึงการทำงานของรัฐบาลนะครับผม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานนะครับ ก็คือวัคซีนนะครับ ที่ทำให้เห็นแล้วว่าเป็นอีกหนึ่งผลงานของรัฐบาลที่ไร้ศักยภาพนะครับผม ในเรื่องวัคซีนนะครับ ตอนนี้นะครับประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ต้องยินดีเขาด้วยนะครับผม ที่ติดต่อวัคซีนที่ดีเข้าเข้าประเทศได้แล้วนะครับผม ไฟเซอร์นะครับผม นะครับ แต่ประเทศไทยกลับหาไม่เข้ามาให้ไม่ได้ คนไทยไม่ได้ เพราะอะไรครับท่าน นะครับ ทั้งๆที่ประเทศเรานะครับผมมีศักยภาพ ที่จะเป็นประเทศที่สามารถนำวัคซีนพวกนี้เข้ามาที่ดีเข้ามาได้แล้วนะครับ แต่เป็นตัวเลือกสุดท้ายเขากลับไม่ขายให้ประเทศไทย เพราะเขาไม่เอาประเทศไทยแล้วนะครับผม ผมมองมองแล้วนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็จะไปอีกหลาย ๆ ประเทศ มีเยอะแยะมากมายเลยวัคซีนตัวนี้นะครับ วัคซีนที่ที่ดีเนี่ยครับผมนะ แต่ไทยเรากลับไม่ได้นะครับ เอานำเข้ามาให้คนไทยในประเทศรักษาโควิดไม่ได้ จนมาเป็นวัคซีนที่ได้มาตรงเนี้ย ทำให้เกิดผลข้างเคียงแล้วแล้วนะครับผมนะ และใครเขาจะกล้าไปฉีดนะครับผม ส่วนวัคซีนนะครับที่ดีๆ ประชาชนต้องเสียเงินฉีด ต้องไปซื้อฉีดเหรอ นะครับ นะ ไอ้ที่วัคซีนดีๆบอกให้ช่วยป้องกันปกคลุมพวกมึงก็เอาวัคซีนที่ดีๆไปฉีดกันแล้วนะครับ แต่ให้คนไทยก็เหมือนจะพูดคำนี้ก็ไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่หนูทดลองนะครับผม โรงพยาบาลนะครับผมต้องปิดตูปิดก่อนนะครับผมหยุดการฉีดวัคซีนให้นะครับ เพราะมีการผลข้างเคียงเนี่ยเกือบสี่สิบราย และประชาชนที่เดินทางเข้าไปฉีดแล้ว ก็เริ่มทยอยมีผลข้างเคียงนะครับ บางคนถึงกับเสียชีวิต แต่ยังหาสาเหตุไม่ได้ว่าเกิดจากวัคซีนหรือเปล่านะครับ ดังนั้นนะครับท่านนายกนะครับผมนะ ตั้งท่านเข้ามาเนี่ยบอกตรงนะครับผมนะ ประเทศไทยนะครับผม แม้กระทั่งทุกๆอย่างมันตั้งแต่ท่านเข้ามาทำการรัฐประหาร มันก็มีแต่เรื่องราวที่แย่ลงแย่ลงแย่ลง นะครับ ทั้งคณะรัฐรัฐบาลท่านด้วยนะครับ ประเด็นเดียวเลยนะครับ ท่านต้องออกจากการเป็นนายกนะเพราะท่านไม่มีศักยภาพอะไรที่จะมาให้คนไทยในประเทศได้เลยนะครับผมนะ นะครับ เอาไม่อยู่สักเรื่องนะครับผมไม่อยู่เลยสักเรื่องหนึ่งนะครับ ไม่มี ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะครับผมการส่งออกหรืออะไรต่างๆกันแล้ว แต่ที่มันล้มเหลวตั้งแต่ท่านเข้ามาบริหาร ถ้าท่านออกจากการเป็นนายกเมื่อไหร่ รับรองครับ มันจะดีขึ้นตามลำดับลำดับเลยครับผม ทันตาด้วย เห็นเร็วด้วย ท่านต้องออกจากการเป็นนายกนะครับ แต่ถ้าท่านยังคงอยู่แบบนี้นะครับผม นะ ผมพูดได้เลยนะครับผมว่าประชาชนไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้นะครับผม ไม่ได้เลย นะ นะครับ ท่านไม่มีศักยภาพ วัคซีน ก็ไม่สามารถนำเข้ามาได้นะครับติดต่อไปต้องอยู่ที่เขาจะขายหรือไม่ขายนี่คือคำพูดนายกนะครับว่า มีกี่ตัวกี่ตัวที่ท่านนายกได้เอ่ยเอาไว้ติดต่อไปแล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าเขาจะขายหรือไม่ขายเขาไม่ขายไงท่านท่านถึงเอาเข้ามาในประเทศไม่ได้เพราะเขาไม่เอา ประเทศไทยหรือรวมถึงตัวท่านด้วยนะครับ นะครับ ไร้ศักยภาพในการทำงานไร้ศักยภาพในการดูแลประชาชนนะครับผมในยามวิกฤตฉุกเฉินไม่มีมาตรการที่จะรองรับอะไรได้เลยนะครับผม กลายเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาไปแล้วนะครับตอนนี้มันด้อยไปหมดแล้วครับผมนะ มีอยู่อย่างนึงก็คือการเข้ามาคนไทยไม่ใช่ว่าจะเอาเงินมาล่อแล้วเขาจะ ใจนี่นะครับท่านไม่ใช่นะ แต่มันเป็นข้อเสนอที่ท่านยื่นให้กับคนไทยนะครับผมในการเยียวยาแต่ก็มันก็ไม่ได้มาจากว่าท่านจะไปหาเงินเข้ามาแต่มันเป็นเงินที่ต้องกู้อีกเจ็ดแสนกว่าล้านที่ท่านรอกู้อยู่ นะครับ ประชาชนต้องมาเสียภาษีต่างๆอีกมากมาย กับสิ่งที่ท่านมาเอาเงินเนี่ยกู้เนี่ยมาเข้ามาบริหารประเทศ นะครับผมเพิ่งจะเคยเห็นนี่นะครับนะ แต่ท่านจะพูดได้ยังไงว่าท่านเข้ามาเนี่ยเพื่อ ประเทศเพื่อประชาชนคนไทยถ้าถ้าไม่มีท่านเข้ามาเนี่ยจะเป็นยังไง ประเทศมันก็ไม่ชิบหายแบบนี้หรอกครับท่านถ้าไม่มีท่านเนี่ยมองดูแล้ว เข้ามาเข้ามาแรกๆไม่มีใครก็รู้หรอกครับท่านนะ นะแต่นี่อยู่มาเจ็ดปีมีแต่สิ่งที่แย่ลงแย่ลงแย่ลงนะครับ โรคร้ายต่างๆมาตรการต่างๆแล้วก็โศกนาฏกรรมต่างๆเกิดขึ้นในตอนที่ท่านเป็นนายกนะครับ ออกเถอะครับท่านออกมาเถอะ นะ มันมันเงินในประเทศเรามันไม่มีแล้วครับท่านนะ ท่านจะต้องกู้เข้ามาบริหารประเทศ นะครับ มันเป็นขีดสัญญาณแล้วว่า ประเทศไทย กำลังจะสู่เข้าสู่วิกฤต ครั้งใหญ่กับคณะรัฐมนตรีชุดนี้ นะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าประเทศไทยนะครับผมที่เคยเป็นประเทศที่เป็นหนึ่งในตองอูนะครับผม มีทุกสิ่งทุกอย่างมีมาทำให้ให้ได้เห็นหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจต่อให้แย่ขนาดไหนก็ไม่แย่เท่ากับนายกชุดนี้นะครับ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่คนเดินพลุกพล่านเลยเนี่ย ยังกลายเป็นป่าช้าได้ท่านดูสิว่า ท่านเนี่ยดำรงตำแหน่งมามันไม่ถูกโฉลกกับท่านนะครับถ้าพูดการภาษาหมอนี่ก็คืออะไร เป็นเหมือนกาลากินีบ้านกาลากินีเบืองนะครับผมนะ คนไทยต้องมาล้มเจ็บล้มตายไป ใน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 เรื่องที่ไม่น่าจะต้องเจ็บต้องตาย เพราะการเยียวยาเพราะ เพราะความคิดของท่านมันช้านะครับ ทำให้ต้องเสียชีวิตทุกวันทุกวันในโควิด สิบเก้า ทุกวันตอนนี้มียอดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น นะครับ เอาวัคซีนไปไปแจกไปฉีดไปอะไรสุดท้ายก็มีผลข้างเคียงกลับมา ตอนแน่นอนครับไม่มีใครกลับไปฉีดแล้วครับนะไม่มีหรอกครับผมถ้าท่านยังหาสิ่งดีๆเข้ามาไม่ได้วัคซีนที่ดีๆไม่ต้องเสียเงินเนี่ยท่านก็เอามามาฉีดสิจะไปเก็บไว้ทำไม นะไปเอื้อใครเหรอครับท่าน นะ วัคซีนนะครับซื้อให้เอกชนเข้ามาซื้อเอกชนต้องซื้อถ้าเกิดได้วัคซีนที่ดีมา เราต้องเสียเงินนะครับ ไปฉีดวัคซีนที่ดี นะครับ นี่เหรอสิ่งที่รัฐ รัฐบาลมอบให้กับประชาชน นะครับผมขอฝากไว้ตรงนี้นะครับท่านว่าประเทศไทยจะเจริญขึ้นไปกว่านี้คือท่านออกจากการเป็นนายกทั้งคณะรัฐบาลสวัสดีครับ